อ่ะสบายดีพี่น้องนะตินี่
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีแน่นี่
เออมากินข้าวต้มน้ำกันเด้อ
เช้ายังอันนี้ สปานิน
ปลานิ่นซบแดง
นี่หนูหนูยังนี่
สบายดีเลยพี่
หนูแดงสบายดี เอฟ ซี นี่ที่ปานิน อันนั้นเพราะว่า Jimmy พุ่นก็มีใหญ่ ปอกข้าวต้มเด้อพี่น้องนี่
ข้าวต้มตัด
เจ็ดข้าวต้มตัดแซ่บๆมื้อนี้
ต้มมัด
แนวขูดก็เอาผ้าเบียร์พี่น้องของคนมากินเบียร์เนาะเอาผ้าเบียร์
ใส่
แห้งมากินเบียร์ค่ะ
บัดนี้กินเบียร์ที่สุด
ก็ต้มตัดเนาะมีใจหมูกล้วยกับใจหมูถั่วดำนี่เนาะ นี่กำลังขูด
บ่ทุกอีกหนึ่ง
ใส่หมูที่อยู่บ่
มันบ่ถ่วงบ่
มะพร้าวหน้าดี
วิธีเฮ็ดข้าวต้มตัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนต้มมันบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอามาเบิ่งตัวเฮ็ดข้าวต้มตัดเลยนี่พี่น้องเนาะ เฮามีมะพร้าว
แม่มุตต้น้ำตาล
มีมะพร้าวมีข้าวต้มแล้วก็มีน้ำตาลเนาะน้ำตาลทรายพุ่นอยู่นำ น้ำปลานิ่นพุ่น ปลานิ่นอยู่โคกอันนี้เนาะ
เนี่ย
สบายดีพี่น้องในที่ปลานิ่น ลาว TikTok แล้วนี่มันธรรมดาเด้อนี่ ลาว TikTok คนดังใน TikTok เนาะ ลักเล่น TikTok สองสามวันน่ะบ่ลงแตะเฮือน เอฟ ซี มาหลายมื้อนี้มากินข้าวต้มตัด หนูแดงนั่นนี่
มันก็ได้สีแดงแล้ว
ตัวนี้เป็นอาหารลาวๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอาหารอีสานบ้านเฮานี่ ต้มตัด อันผู้ว่าหมู ผู้ว่าหมูนี่สบายสบายดีพี่น้องนี่ที่ผู้ว่าหมู
สบายดีนะ
เยี่ยมงามได้ผู้ว่าหมูนี่ เนาะ หมูสิกินข้าวต้มตัดเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมดตายเลย
สบายดีพี่น้องนะผู้ว่า Jimmy สบายดีพี่น้องนะที่ เออใช่ละผู้ว่าหมู ไอ้เหี้ยหมูเนาะสบายดีพี่น้องนั่นที่นี่สบายดี เอฟ ซี อยู่เนี่ย เออ
สบายดี
นี่ทีมงานจะมานั่งกินข้าวต้มตัดเนาะ
เพิ่นสิพาเงินมาให้ซื้อเงาะกูดอกพร้าวนี่ มีเงาะกูดอกพร้าว
เกินอะไรเงี้ย นี่นะเดี๋ยวมึงอ่ะ
โอ้ตาย
ก็จะแซ่บอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังขูดบ่ทันแล้วอยู่ จะหน่อยตัดก็ต้มใส่ไว้นี่ซาวใส่น้ำตาล เนาะ
แล้วเอาจานมาเลยล่ะโถกำตั้งออก
สาวปลานิ่นก็กลืนน้ำลายถาผมอยู่ทางข้างแม่
อยากมาได้กินเลยแม่ไม่ได้ไปบ่ถูก
นั่งเข้ามากินน้ำ
ประโยชน์หลายอย่างเนาะปลาเบียร์ก็ดี
นี่แม่นนักเลงกินเบียร์เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่ปาพาเบียร์เนาะถือเด้อกินเบียร์แล้วแล้วก็มาเอามาขูดมะพร้าวเฮ็ดข้าวต้มตัดอีก
แก้วกับบ่ปา ฝาก็บ่ปา มีประโยชน์มาใช้ได้อีก แก้วเบียร์ก็ไปใส่หน่อไม้ดอง
กินนี่เออกินป้านี่กระโดดไม่เกินจ้างเลยมันจะเหลือสี่ลูกหาหาสบายเน่โกโกทำไมจะตาย
ใส่น้ำตาลทรายขาว
โคนหาไม่หาทอง
เอาโทรมาเปิดในกูลูกกี่
พัดลมมาเปิดตะกี้เอ้ยตายแต่ใจขาดแต่เนี่ยมันหอนได้นี่ลมมา
แดงแปลแล้วมันนะแปลแล้วมันมีนะ
โอ้บ่ทันได้กินนะเด้อ
มันอิ่มเลยทั้งนั้น
ดีค่ะ
เพราะว่ากินตับ
ฮ้องเพลงให้พี่น้องเบิ่งหน่อยติถ้ากินข้าวต้มตัดนี่ซับปะนิน
ฮ้องเพลงแหน่ลูก
ฮ้องเพลงหน่อยตินี่
เอาเพลงแม่
เพลงดิจีนะ
เพลงลิ้นจี่
มีเมงกินบอกปะ
อืมซื้อดินจีมาสิบกิโล
ฮอดขั้นตอนตัดแล้วเด้อพี่น้องนี่เนาะฮอดขั้นตอนตัดแล้วเราใส่ใส่เชือกกล้วยตัดเนาะพี่น้องเนาะใส่เชือกกล้วยเชือกฟางหยังก็ได้เนาะแล้วก็มาซาวใส่กันเอาน้ำตาลใส่บัดนี้
อืมเขียวซะ
แซ่บๆบัดนี้
อ๋อ
เด็กน้อยท่าเป็นแถวผู้ใดบ่ได้กินพอร้องพอไห้ผู้หนึ่งนั่งคัดอยู่หน้าประตูก็มีย้านบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เออ
สีขาว
มีขาวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอาหารบ้านนาอาหารอีสานบ้านเราเนาะข้าวต้มตัดเนาะสูตรดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่ส่วนหลายผู้เฒ่าดอกมักกินนี่ผู้หนุ่มก็มักเด็กน้อยแฮ่งอยากนั่งแนมเป็นแถวอยู่เด้อสิให้เบิ่งนี่พี่น้องเอิ้น <laughs> แม่นเบิดนี่ เอฟ ซี มาถ่ากินโอ้ยิ้มงามไม่ซับปานนี้ตาสีเบิ่นๆ
เดี๋ยวก่อนเลยตอนที่มันดูแล้วไป
ซาวใส่กับบักพร้าวเนาะพี่น้องที่เราขูดแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาล
ไม่เอาได้ตาชิ
หน้าตาก็เป็นตากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยนี่เป็นตาแซ่บๆบัดนี้ผู้ใดอยากได้สูตรเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์เข้ามาเนาะแล้วทางช่องจิมมี่เฮาสิบอกสูตรเฮ็ดข้าวต้มตัดแนวใดเนาะ แต่ว่าตอนตอนห่อข้าวต้มเฮาบ่ได้เอาลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นราดเอาเลยเนาะตัวนี้ ตอนเฮ็ดข้าวต้มตัดเลย ซาวน้ำตาลใส่เด้อพี่น้อง ซาวน้ำตาลใส่เนาะ จักหน่อยสิให้ผู้บ่าวจิมมี่ซีมให้เบิ่งนี่จักก้อนนี่แซ่บอยู่บ่ ผู้บ่าวจิมมี่มานั่งทางหน้าเวทีติพี่สิให้ซีมนี่ไว้
โอ้ย เขินโอ้ย
ได้ซีมข้าวต้มตัดให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ว่ามันสิแซ่บอยู่บ่นี่ เดี๋ยวสาวปานินบ่สิซีมนี่พุ่นไปนั่งทางนั้นคันอยากซีมใครอยากซีม
ไม่ก็โทษ โอ้ยเฮีย
เรื่องสิ
มา
ไปสามมันยัง
มันจะตีกันไป
มันยังหอนอยู่ดิ
น้ำตาลทรายขาวโหยต่อยเนาะบ่แม่นแป้งนัวเด้อตัว
เป็นนัว ใส่ชูรสนะ
น้ำกิน เปาะ
เล็กหน่อยว่าน่ะน้ำตาลน่ะมาเป็นงูเอามาใส่ตำบักหุ่งแล้วบุงบ้านบ่บาน
ไปอ่ะ
นุ่
รู้มาเป็นหัว
เฉียนพอได้ก็ยังว่าบ่พอเป็นงูเอาใหม่
นี่สูตรดั้งเดิมนะพี่น้องเด้อสูตรดั้งเดิมนี่เฮาจะบ่ใส่ซบมือบ่ใส่ถุงยางเนาะเอามือสดๆเดี๋ยวนี้ สูตรวิธีการเฮ็ด
บ่ใส่บ้านได้เลย
สูตรดั้งเดิม ให้เพราะว่าจะมีซีมแหน่คำโผล่ๆคำหนึ่ง
อืมครัวบ่อยากสุกเลย
คือมันซัวบ่สุกบ่
<coughs> มาเพราะว่าสิมีซีมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งในจะคำจังไดเนี่ย
แต่คือมันว่าอันตัวมันแข็งมาจ้ะตัวมันฟู
โอ้ในข้าวต้มนี่มีใจมะกล้วยเนาะพี่น้องเนาะใจมะกล้วยแล้วก็ใจมะถั่วดำ โอ้สีสันเป็นตาแซ่บเนาะ เบิ่งนักซีมก่อนมือกล้องก่อนหนึ่งมันเป็นจังได
เอาไปดิสิมานั่ง
เอาถั่วมาใส่หน่อย
เอาไปใส่ก่อน
โอ้สาวปานินจัดการได้ทั้งนั้น
แซ่บบ่ยกโปะแน่คันแซ่บ ยกโปะแน่ติ
บ้านอยู่ บ้านแบบ
ให้อาเฮียหมูซิมหน่อยติหั่น
หัวมาพักเห็ดเลย
มานี่คือคือมันคือขอผูกนี่
อืม
เหมือนเอาหูเข้ามาเด่นบ่เด้
กอกหมูอันนี้มันมีหมูอันหนึ่งก็พอเราถิ่มค่ะ
เออ ผูกอยู่หน้าบ้านค่ะ
อืม
เอ้าเข้าลงมาดิบ่รู้ว่าเราถิ่มลงมา
เอาพอเราถิ่ม
ถิ่มลงมาเอาบ่
หัวหมูตีเนี่ย
หูบ่ได้หูกดไหน
ก้นเนี่ยหมูเนี่ยค่ะ
มงทางหลังบ่
เปิดลง
หมูขนาดเลย
จนงงเบาเรื่องข้าวต้มที่ว่าเบาเรื่องม่วงเรื่องมิ่งไประบาดเนี่ย ทายทำข้าวต้มตัดเบาเรื่องม่วง
โอ้ยสาเป็นตาหนัว
ตัวนี้พาใครสามีสาวลาวแล้วนี่สามี
โอ้ยเอาไปไว้ไปไว้อีก
channel เนาะ
เอามาไว้เด้อ
เพิ่นสั่งพิเศษเนาะซื้อบักพร้าวมาให้
ผูกไว้บ้าน
ให้เพิ่นจานหนึ่ง
ของแม่สาวอวน
แม่สวรรค์ซื้อมาให้นะพี่น้องเนาะซื้อบักพร้าวมาให้
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวซิมก่อนดูจังกิน
กล้วย
เอามากระโปรงค่ะ
ไม่แน่
ขอถ่ายของจอขอถ่าย
เอามือออกเลยติพี่น้องสิถ่ายงามๆนี่บาทหนึงนี่สูตรดั้งเดิมใส่กระโปนี่
ไอ้หมูก็ได้กินกับหมูก็ได้
เฮียหมูกินน้ำแน่
เอ้ยแล้วก่อนที่ไม่สวย
เอาไว้น้ำตาล
แต่
ปลาหนึ่งอย่างตาลมาพ่ออ่ะ
นี่
เอิ้นก็มากินที่พ่อน่ะใส่พองหมู
พอแล้วมีสำนัก
อุ้ยมัน
พองเด้อ
มันเป็นไรดอก
เอิ้นพองมากินหน่อยติ กับแม่มึงหั่น
อีปูเนาะ
ไป
ใจเบลเนาะ
เอาพ่อนอยู่หั่นบ่
เมื่ออะไรผม
ไปเบิ่นมาเบิดนั่นล่ะมันบ่หลายมันสิกินในนี่นำกันดอก
ไปส่งเฟซ หลงอะไรเอาไป
เพื่อนไทย
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่
ไอ้ดาที่เมื่อกี้ก็เกิดปูญี่ปุ่นจับ ไปดู
แล้วพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
ปลาเน่นกินเลยปะอีปูคอยเด้
ถ้ากูบ่ได้มาบ่
อืมปานนี้
เอิ้นมาแน่ค่ะพ่อ
เร็วเร็ว
สองผัวเมีย
มันต้องรักกันหรอ
อืมจับปานนี้เอาซับปานนี้อดบ่ไหวแล้วปานจับเองนะ
อะไร มึงอะไรก็พูดคนไม่ผิดที่แบบนี้นะ
ตัวหนาเกาะ
ไปล้างมือก่อน
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยววะ
ไอ้ปูไม่แดงกินนางหนาคอยว่าขาย
อืมมากินแม่กินห้า
บ่บ่เขาบ่
ข่าวแล้ว มามือกันมัน
เด้อ
มีได้
เป็นข้าวต้มตัดนำกันแซ่บๆ
ดูเรื่องห้างเลย
มายังไม่ยัง
อันนั้น
ลงไปเราก็ดูไว้บ้านนี่ออกครับ
โอ้
กินแต่ก็อยู่พี่เด้อไอ้พ่อกินไหมอีกินมัดมือมัดคืนอยู่นี่ กินบ่ปะนี่ อร่อยไหม บวงมาตรฐาน
ลงไม่เมแล้วเป็นยัง
เป็นหยัง
แล้วผมกินของข้าวกินน้ำตาล
เออ
บ่ได้จ้องให้บ่
โอ้ยยังหมูหนึ่ง
โอ้ เพิ่นจะหาอันใส่หมอเกินกินแล้วบ่ได้กิน
ไม่แม่
ไม่น่า
มันกินแต่เพิ่นบ่ได้มื้อ